สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ช่อง Fluke FP Channel นะครับผมและวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปรับวุฒิกันนะครับผม <laughs> ก็จบแล้วนะครับผม ผมก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ ผู้ติดตามใหม่กันทุกคนเลยนะครับผมและผู้ติดตามเก่าด้วยนะครับผม สำหรับสองร้อย subscriber นะครับผมอันที่จริงก็มันมีเกินๆอยู่นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผม ผมก็ภูมิใจอยู่นะครับผม อ่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม
D J Akbar Saputra.
บล็อก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จบแล้วครับ
จบแล้วนะครับเย้
จบแล้วครับ จบแล้วครับ
จบแล้วครับ ถือดึง
แม่มันไกลจัง ไปไหนโรงเรียน
เอามองได้มองได้
ที่ไหน
ไปไงนี่
ไปเรื่อยๆไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กันหักลม กันหังลม ไอ้ฟุกสรุปให้กูด้วยกูเอาไปตัด
โอเคโอเคโอเค
กังหัน
ครับ
เดี๋ยวมันกันหนังมันกันจอ
จบจบจบกันแล้วครับ
คอย สองมันเดี๋ยวมันทำไมเนี่ย ให้ทำไมให้ทำไมตอนนี้ให้ทำไม
ช่องอะไรเขาเนี่ยช่องอะไรเขาเนี่ย
เน็ตนะให้ เนี่ย ย้อนนะ ไม่เลยเดี๋ยวมีคนเบิ่งมันร้ายกูด้วยมันให้ไอ้เหี้ย
กลัวเป็นโรคติ๊กต็อกนี่เหรอ
ถอดเสื้อนะแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับวัยรุ่น
แดงแดงน้ำเขาเจ็ดอยู่กันนะ
อ้าวส่งเจ๊กนี่คือกูได้ไงน่ะ
ดีเว้ย
คุณว่าเรื่องกินที่เฮีย
โอ้กูรอเลยวะ ครับลุยมาครับลุยมา ปานมาสิมา
ครับ
ครับลุยมามันมา มันอ่อนอยู่ดิ เออมันอ่อนมันบ่เล่นแล้วลงติ๊กต็อกน้องเลย
จบยัดเข
เป็นบาดิกูจบแล้วครับดูทรงจะไม่จบแต่จบครับหมดเหี่ย
ได้ได้บอกไม่ได้
อ่า หนึ่งสองสาม
สามเย้ เยอะกระดาษตกสับมันดี ไม่ไม่ไม่ที่สองที่สองเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
นี่นี่รัดรัดรัดนี่รัด
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่าย
ปน โยนใส่ได้ไหม
เอา ไม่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 
โยนใส่ได้ไหม
เอาไม่ไม่
มันจอดเพิ่งไข่แล้วก็
ถ่ายนะครับถ่ายรูปได้ครับ
ฮัลโหลนะครับ
ถ่ายรูปเนี่ย เอ้า
โอ้ยซ้ำโอ้
หนึ่งสองสามว้าว
เออเหี้ยเจ็บเลย
ที่สองที่สอง
สอง
D J Akbar Saputra.